สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเบลพารวยจ้า มาเจอกันนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ 2 ทุ่ม 7 นาทีนะคะ ขณะนี้ 2 ทุ่ม 7 นาทีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กนำก่อน เฟซบุ๊กนะคะ ฝากเข้าไปติดตามเฟซบุ๊กให้ด้วย เป็นหวัดรุนแรงค่ะ บ่เซาจักเทื่อ กินทิฟฟี่ก็บ่เซา พาราก็เอาบ่อยู่ ปวดหัวข้างเดียว ปวดตรงนี้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ มาแล้วเก้าคน เดี๋ยวเบลขออนุญาตขึ้นไลฟ์ทางเฟซบุ๊กด้วย เฟซบุ๊กต้องเอาอีกกล้องหนึ่ง ต้องเอาอีกขาหนึ่ง <coughs> เพราะว่ามันจะบังกัน สวัสดีจ้าคุณเฟื่องฟ้า สวัสดีจ้า มาแล้ว 20 คน เดี๋ยวขึ้นทางเฟซนำก่อนจ้า เฟซบุ๊กนะคะ เฟซบุ๊กด้วย เฟซบุ๊กด้วยดีกว่า เซียนบางแคเดี๋ยวรอก่อนนะคะ ช่วงนี้เบลร่างกายบ่สมบูรณ์ปานใดค่ะ เป็นหวัดเป็นไข้ มันก็เลยเป็นคันๆ เมื่อยๆ เป็นบ่มีเรี่ยวแรงในการทำงานจั่งใดบุจ้า เดี๋ยวขึ้นทางเฟซให้นำก่อน มาแล้วเฟซบุ๊กนะคะ เฟซบุ๊ก สวัสดีทางเฟซบุ๊กด้วยนะคะ เฟซบุ๊ก ทางยูทูบคุณเฟื่องฟ้า คุณยาดา คุณวีโว <coughs> เอาผู้ใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้มีแนวทาง แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะคะ ชี้ขาดล่างแล้วก็ลับเขมราฐนะคะ ชี้ขาดล่างแล้วก็ลับเขมราฐสองสำนักค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่างวดที่ผ่านมาทั้งสองสำนักนี้ไม่เข้านะ มันหลุดนะคะ หลุด ไม่เข้าทั้งชี้ขาดล่าง ไม่เข้าทั้งลับเขมราฐนะคะ แต่ที่มานำเสนอก็เพราะว่าก็มีคนเรียกร้องมาอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าเบลมานำเสนอให้เฉพาะคนที่อยากได้เท่านั้นนะ ถ้าเราไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาดูเฉยๆก็ได้ หรือว่ามาเลื่อนผ่านก็ได้ค่ะ ถ้าไม่อยากได้ในส่วนของข้อมูลตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ในส่วนของชี้ขาดล่างแล้วก็ลับเขมราฐนะคะ เอามาแบ่งปันฟรีๆค่ะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ขอมาก็จัดให้ตามคำขออะค่ะ ผิดถูกเบลก็บ่รู้คือกันเด้อ เพราะฉะนั้นก็กรุณาคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะ บางทีมันก็มีหลายอย่างเนาะค่ะ หลายคน หลายร้อยพ่อพันแม่เนาะ ร้อยพ่อพันแม่ แต่ว่ามันก็บั่นทอนจิตใจเฮาคือกันเด้ บางทีก็ไปอ่านอะไรที่มันบ่ดี คุณโอบอกว่าอะไรนะ สวัสดีพี่สาวคนสวย หายตัวยากจริงๆพี่เรา <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ฝนคิดสิมาก็มาแบบอากาศ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะ เซียนเตี้ย เซียนเตี้ย บ่มั่นใจคือกันว่างวดนี้จะได้ไปตามบ่เด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว วันนี้วันที่ 13 แล้ว วันนี้วันที่ 13 แล้ว เบลยังไม่ได้ตามทั้งเซียนบางแค เซียนบ้านผือ จารย์ต้อยคนบ้าหวย โอ้ หลายสำนักอยู่นะที่เป็นคลิปโทรอ่ะ เบลก็ไม่ได้ตามเลย มื้อนี้เป็นของลับเขมราฐแล้วก็ชี้ขาดล่างนะคะ งวดเก่าไม่เข้านะ อันนี้ไม่เข้า เอาให้ดูงวดเก่านะคะ งวดเก่าไม่เข้า งวดเก่าก็ให้วิ่ง 5 50 51 มันออก 06 เนาะ ไม่เข้านะคะ ไม่เข้า เพิ่งมาครับ เพิ่งมา เพิ่งมาคือกันจ้า สวัสดีค่ะ คุณสิริลักษณ์ สวัสดีพี่เบล สวัสดีจ้า นี่ค่ะ งวดก่อนไม่เข้า เอาให้ทางเฟซมาก่อน งวดก่อนไม่เข้านะคะ บอกกันตรงๆ เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดนะคะ เราจะไม่มีการแก้ไขตัวเลขเป็นเด็ดขาด อันนี้คือไม่เข้านะคะ สำหรับชี้ขาดล่างงวดก่อนไม่เข้า เดี๋ยวให้ทางเพจเบิ่งก่อนค่ะ แล้วก็ลับเขมราฐงวดเก่าก็ไม่เข้านะคะ ให้ 943 ออก 28 ออก 388 ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าทั้งสองใบ แต่ก็มานำเสนอเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ขอมาเราก็จัดให้แนวทางนะคะ บางคนเขาไม่ได้อยากจะซื้อหรอก เขาไม่อยากจะซื้อตามหรอก แต่เขาแค่อยากจะรู้เฉยๆนะคะ ว่ามันได้มาตัวไหน บางคนน่ะเขา น้องเบลตามมันนี้ให้หน่อย อยากรู้ว่าเขาได้ตัวไหนมาอะไรประมาณนี้อ่ะ เราก็ตามให้ นี่แหละค่ะ จุดประสงค์ของเราที่เราตามตัวเลขให้ก็แบบนี้แหละค่ะ นี่ เห็นอยู่เนาะ งวดก่อนมันบ่เข้าค่ะ เดี๋ยวให้ทางเฟซ ยูทูบก่อน งวดเก่าไม่เข้านะคะ เห็นไหมนี่ งวดเก่าไม่เข้า อันนี้งวดเก่านะ งวดเก่า วันนี้งวดนี้มาแล้วจ้า งวดนี้มาแล้วทั้งสองใบ เดี๋ยวเบลให้เบิ่งค่ะ เตรียมสถานที่ก่อน ถ่ายทอดสดนะคะ อาจจะอีลุงตุงนังนิดนึง ถ่ายทอดสดอีลุงตุงนังนิดนึง เสียงพัดลมก็สิดังบ่ล่ะ อ้าว กัญญาพัฒน์ส่งดาว 50 ดวง Thank you จ้า ให้ดาว 50 ดวง มีหมูด้วย มีหมูอูดๆด้วย นี่ อลิชาแม่ได้ดาว 50 ดวงนะ พี่ตี้ให้ดาวแม่เห็นไหม
เหรอ
ดาวเป็นรูปหมูอูดๆอ่ะ
เหรอ
<laughs> ได้ดาว 50 ดวง รอครับ เสี่ยโอปอ ขอบคุณจ้า โอปอถืกด่าเป็นตาหน่าย <laughs> เลขบ่เข้าถืกด่าเป็นตาหน่าย โอ้ย เงือดหลาย มาจ้า มา มา อ่ะ พร้อม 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 มีเข้า มีหลุด มีผิด มีถูกค่ะ ถูกคือถูก ผิดคือผิดนะคะ เราจะไม่มีการแก้ไขตัวเลขเป็นอันขาดนะคะ เราจะไม่มีการแก้ไขตัวเลข ถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะคะ บ่แม่นว่าพอเลขออกมาแก้ไขให้ถูก บ่แม่นเด้จ้ะ บ่แม่น ทางช่องเฮาบ่เฮ็ดแบบนั้น ถ้าแก้ไขตัวเลขน่ะ เป็นเพจอวตารค่ะ เพจบ่มีตัวตน เพจอยากได้คนติดตาม เพจอยากได้คนเข้าไปเบิ่งหลายๆ ซื่อๆ เด้อ คันเพจใดที่เขาแก้ไขตัวเลขน่ะ มันสิเป็นจั่งซั้น แต่ถ้าเพจที่เฮามีตัวตน เฮาเป็นเจ้าของจริงๆ เฮาไลฟ์สด เห็นหน้าเห็นตากันจั่งซี้ ชัดๆ เจนๆ น่ะ คือ เฮาจะชัดเจนอยู่แล้วว่าเฮาจะบ่มีการแก้ไขตัวเลข ผิดคือผิด ถูกคือถูก แล้วย้ำนะคะว่าเฟซจริงมีแค่เฟซนี้เฟซเดียวนะคะ เบลมีเฟซนี้เฟซเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเห็นเบลอยู่ที่เฟซอื่น แสดงว่าเฟซปลอมทั้งหมดนะคะ เห็นเบลที่อื่นคือปลอมทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นเลขลับเขมราฐนะคะ งวดก่อนไม่เข้านะคะ งวดนี้มาแล้วนะคะ งวดนี้คือ 546 งวดนี้คือ 546 จ้ะ สิริลักษณ์ เลขมีเข้ามีหลุดค่ะพี่เบล สู้ๆ ขอบคุณค่ะ กะด่าคักโพดเด้ ด่าคักด่าแน่ ด่าจน ด่าทุกคลิปอีหลีค่ะ ด่าไปลงหยังไปด่าอีหลี แล้วบัดนี้ เอาไปเอามาเขาบล็อกเบลเอง <laughs> เบลยังไม่ทันได้ไปบล็อกเลย เขาบล็อกเบลเองแล้วนะคะ คนที่ด่า เออ ก็ดีเหมือนกัน เบลไม่อยากบล็อกใครอ่ะ เบลไม่ค่อยบล็อกใครนะคะ เบลจะบล็อกเฉพาะพวกที่มันมาวางลิงก์พนันนะคะ พวกที่ชอบมาวางแล้วมาบอกว่า ลองตามคนนี้ดูสิ ให้เลขแม่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะชอบมาคอมเมนต์ใต้คลิปใช่ไหม เบลจะบล็อกแต่พวกนี้นะ สำหรับคนที่เป็น FC หรือไม่เป็น FC แต่เขาเป็นคนดู แต่เขามาด่านะ เบลไม่เคยบล็อกเลยนะ เบลไม่เคยบล็อกเลย
แม่หนูว่าแม่
ที่แน่ๆ งวดก่อนยังบ่ทันจ่ายอยู่ <laughs> เฮ้ย เบลก็บ่ถืกคือกันค่ะ งวดก่อนก็อยากถืก มันก็บ่ถืก อ่ะ ต่อไปชี้ขาดล่างงวดนี้นะคะ ชี้ขาดล่างนะคะ วิ่งล่างฟันไปที่ 1 นะคะ วิ่งล่างฟันไปที่ 1 ค่ะ 17 กับ 19 นะคะ 17 กับ 19 ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอารี คุณลำกลาย คุณสิริมา คุณชวันรัตน์นะคะ คุณพงษ์พิทักษ์ สวัสดีครับ คุณรุ้งนภา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้กำลังใจเด้อ สำหรับตัวเลขนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ ที่มานำเสนอหลายๆ สำนักบ่ได้หมายความว่าให้ซื้อตามทุกสำนักค่ะ ให้คุณผู้ชมนำไปพิจารณาแล้วก็เปรียบเทียบ เปรียบเทียบเบิ่งว่ามักตัวใด มักของอาจารย์ใด หรือว่าไปเข้ากันกับอาจารย์ใด แล้วก็ไปคัดออกค่ะ นี่ละจุดประสงค์ของทางช่องที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ค่ะ บ่แม่นว่า โอ้ ลงไปมุ่นอุ้ยปุ้ย แล้วแต่ FC แล้วให้ FC ซื้อตามทุกอัน มันบ่แม่นเด้ค่ะ จุดประสงค์เบลก็คือให้เอาไปพิจารณาแล้วก็ไปคัดเบิ่งเอาจ้ะ เซียนบางแค เดี๋ยวโทรหาอยู่เด้อ ขอเวลาก่อน ปวดหัวแฮง ตอนนี้ก็ตันดังอยู่ข้างหนึ่งเนี่ย อยากได้หวยเซียนรุนเหรอ เดี๋ยวตามให้จ้ะ โค้งสุดท้าย
แม่ นี้หนูรักแม่
อ๋อ หนูวาดอะไรนี่
หนูวาด เพราะว่าหนูรักแม่
เหรอ หนูวาดใครบ้างนี่
อันนี้แม่ อันนี้หนู
อันนี้อะไรนี่
ฮะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ความรัก
โอ้ หนูใส่เสื้อฉายเดี่ยวตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไปไป แม่ทำงานอยู่ อย่ากวนแม่ สุดท้าย อีกรอบหนึ่ง ใครที่เพิ่งมาใหม่อีกรอบหนึ่งจ้ะ ขออภัยเด้อ ตันดังแฮง ทิฟฟี่ก็เอาบ่อยู่ เฟซจริง เฟซนี้เฟซเดียวจ้า บาดนี้ เพิ่งเคยเห็นงวดก่อนเข้าไหม งวดก่อนไม่เข้าค่ะ บอกตรงๆ เลยนะคะ งวดก่อนไม่เข้าจ้า งวดนี้ก็เอามานำเสนออีกนะคะ เพราะว่ามีคนขอมานะคะ ผิดถูกก็เป็นเพียงแนวทางเด้อ ทางช่องบอกตามตรงว่าไม่เข้านะคะ งวดก่อนเนาะ ไม่สบายค่ะ แอดไม่สบายจ้ะ คุณปิยรัตน์ เป็นอยู่ 3 มื้อแล้วค่ะ เป็นอยู่ 3 มื้อแล้ว กินทิฟฟี่ก็บ่ดีขึ้น กินพาราก็บ่ดีขึ้น คือมันเป็นซีกนี่ค่ะ ซีกนี่คือเบลปวดตรงหว่างคิ้ว เป็นปวดข้างนี้ข้างเดียวเลย ปวดตรงคิ้ว แล้วก็คือตันดังข้างนี้ข้างเดียวค่ะ ตันดังข้างนี้ข้างเดียวเลย หายใจบ่ออกข้างนี้ ข้างนี้บีบเลยค่ะตอนนี้ หรือว่าไซนัสก็ไม่รู้ ว่าเบลเป็นไซนัสอยู่นะ อ่ะ โอเคจ้า เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ ขออนุญาตไปกินข้าวกินยาก่อนมื้อนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ